วันนี้บอกเลยว่าเดือดครับคุณผู้ชม เพราะเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ทางฝั่งเพื่อนบ้านที่แสนน่ารักของเรา เขาได้ปล่อยคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งออกมา เป็นคลิปที่เขาเคลมว่า นี่คือศักยภาพกองทัพที่สุดยอดเกรียงไกร และที่สำคัญเขาจงใจส่งสารนี้ถึงพวกเราโดยเฉพาะครับ แคปชั่นเขาเขียนไว้แบบนี้ครับ ฟังชัดๆนะครับ เขาบอกว่า ดูไว้เสียมนัก รบทหารของเราฝีมือไม่เป็นรองใคร ศิลปะการต่อสู้โบราณ แหม่ อ่านแล้วมันขึ้น คำก็เสียมสองคำก็เสียม เรียกเราซะสนิทสนมเชียว แต่เนื้อหาข้างในเนี่ยบอกเลยว่าขิงกันสุดฤทธิ์เขาบอกให้เราดูใช่ไหมครับ ได้ครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องชาวไทยทุกคนดูให้เต็มตา ดูให้ทะลุปรุโปร่ง แล้วเรามาวิเคราะห์กันซิว่าสิ่งที่เขาโชว์เนี่ยมันคือความน่าเกรงขาม หรือมันคือคณะตลกคาเฟ่ที่หลงโรงมาแสดงกลางลานปูนกันแน่ มาเริ่มกันที่ภาพรวมของคลิปก่อนครับ ภาพที่ท่านเห็นคือทหารกล้าของข้างบ้านทั้งชายและหญิง ออกมาวาดลวดลายศิลปะการป้องกันตัว ต่อหน้าท่านประธานและนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่นั่งปรบมือกันเกรียวกราว ฉากหลังเป็นธงทิวปลิวไสวดูยิ่งใหญ่ มั้งครับ แต่พอดูดีๆ โอ้โห นี่มันหนังแอคชั่นเกรด B หรือละครจักรๆวงศ์ๆยามเช้าบ้านเราครับเนี่ย ท่าทางการต่อสู้ที่เขาภูมิใจนำเสนอ มันช่างดูคุ้นตาเหลือเกิน มันผมเคยเห็นที่ไหนนะ อ๋อ นึกออกแล้ว ซาฟารีเวิลด์ครับ หรือไม่ก็ลานแสดงจระเข้แถวสามพราน จุดพีคที่สุดที่ผมอยากจะขยี้คือทหารหญิงครับคุณผู้ชม ต้องยอมรับนะว่าน้องเขาฟิตจริง เตะขาได้สูงมาก สูงจนผมนึกว่าจะฟาดดาวเทียมร่วงลงมา แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่คนเตะครับ มันอยู่ที่คนโดนเตะ คุณสังเกตไหมครับ ทหารชายที่เป็นคู่ซ้อมเนี่ย แหมช่างรู้คิว ช่างแสนรู้ยิ่งกว่าฝึกโลมาโชว์อีกครับ พอน้องผู้หญิงง้างขาปุ๊บ พี่แกกระโดดม้วนตัวรับปั๊บ คือเท้ายังไม่ทันจะถึงหน้าเลย พี่แกตีลังกาหมุนตัวกลางอากาศไปแล้วสามตลบ นี่มันไม่ใช่การต่อสู้ครับ นี่มันคือกายกรรมเปียงยาง มีการล็อกคอทุ่มลงพื้น ตุ๊บตับตับ ดูแล้วมันสะใจสำหรับคนไม่รู้เรื่องการต่อสู้นะครับ แต่สำหรับคนที่ดูเป็นเขาเรียกว่าเตี๊ยมครับพี่น้อง มันคือ choreography มันคือการแสดง ถ้าเอาแบบนี้ไปรบจริง ผมถามคำเดียวข้าศึกเขาจะยอมกระโดดม้วนตัวสวยๆให้คุณทุ่มไหมครับ หรือเขาจะยืนงงแล้วถามว่าเล่นอะไรกันครับพี่ แล้วดูแคปชั่นเขาอีกทีนะครับ ศิลปะการต่อสู้โบราณแหมโบราณจริงครับ โบราณวัตถุเลยแหละ คือถ้าโลกนี้ยังรบกันด้วยดาบด้วยหอก หรือนัดกันไปต่อยตีหลังโรงเรียน วิชาพวกนี้อาจจะน่ากลัวครับ แต่ขอโทษนะครับคุณพี่ข้างบ้าน ตอนนี้มันปีพุทธศักราช 2569 แล้วครับ โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว ทางนี้เขามี F-16 เขามีกริปเพน เขามีระบบเรดาร์เตือนภัยล่วงหน้า คุณพี่จะเอามือเปล่าไปรับลูกปืนใหญ่เหรอครับ หรือจะกระโดดเตะก้านคอเครื่องบินรบ คิดแล้วภาพมันก็ฮานะครับ จินตนาการว่าข้าศึกขับรถถังมาแล้ว ทหารข้างบ้านกระโดดลงไปรำมวยใส่รถถัง แหม่สภาพ ทีนี้เรามาดูปฏิกิริยาของเสียมหรือคนไทยเราบ้างดีกว่า ว่าพอได้ดูคลิปนี้แล้ว รู้สึกหวาดกลัวจนตัวสั่น หรือรีบวิ่งไปหลบใต้ตุ่มน้ำกันหรือเปล่า บอกเลยว่าคดีพลิกครับ แทนที่จะกลัว คนไทยเรากลับมองเป็นเรื่องบันเทิงเริงรมย์ซะงั้น ผมคัดคอมเมนต์เด็ดๆ จากชาวเน็ตไทยมาให้ฟัง บอกเลยว่าแต่ละดอกเจ็บจี๊ดยิ่งกว่าโดนเตะก้านคอ ท่านแรก คุณแสงเพชรบอกว่า วัยรุ่นไทยตีกันหน้าฮ้านหมอลำ มันกว่านี้อีก โห อันนี้เรื่องจริงครับ วัยรุ่นบ้านเรานี่ของจริง ไม่ต้องมีคิว ไม่ต้องมีสลิง เจ็บจริง แตกจริง ยิ่งกว่าหนัง คุณอัชรีถามกลับสั้นๆ แต่จุกว่าสู้แบบโบราณ สู้ยังไงให้แพ้เสียม อุ๊ย อันนี้แรง ประวัติศาสตร์มันฟ้องอยู่นะครับพี่น้อง ว่าใครเคยแพ้ใคร ใครเคยเสียดินแดนให้ใคร แหมไม่อยากจะขิงกลับ เดี๋ยวเขาจะร้องไห้ไปฟ้องยูเนสโกอีก คุณพรณพัฒน์บอกว่า สตันท์แมนเมืองไทยยังดูสมจริงกว่านี้เลย นี่แหละครับประเด็นคือถ้าจะโชว์ทั้งทีทำให้มันเนียนหน่อยครับ นี่กระโดดรับกันเป็นจังหวะโบ๊ะบะ เหมือนตลกคาเฟ่คณะเชิญยิ้มสมัยก่อน และที่ผมชอบมากคือคอมเมนต์แนวเทคโนโลยีครับ หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า รบจริง ๆ วิ่งชนต้นกล้วยตาย หรือเจอ F-16 เข้าไปดอกเดียวจอด นี่คือความจริงครับ ในขณะที่คุณพี่ข้างบ้านกำลังภูมิใจกับการเตะสูงกองทัพไทย เรากำลังพัฒนาระบบอาวุธที่ทันสมัย การรบสมัยใหม่เขาวัดกันที่ระยะไกลครับ ใครแม่นกว่า ใครเร็วกว่า คนนั้นชนะ ไม่ใช่ใครเตะสวยกว่า มาวิเคราะห์กันแบบลึกๆหน่อยครับว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ ทำไมต้องถ่ายคลิป ทำไมต้องโพสต์ท้าทาย คำตอบง่ายๆคือ I.O. ครับ หรือปฏิบัติการจิตวิทยา เป้าหมายหลักเขาไม่ได้กะจะขู่ทหารไทยหรอกครับ เพราะเขาก็รู้อยู่แก่ใจว่าศักยภาพมันต่างกันขนาดไหน แต่เป้าหมายจริงๆ คือคนในบ้านเขาเองครับ เขาต้องการปลุกกระแสคลั่งชาติ ต้องการสร้างฮีโร่ ต้องการบอกประชาชนเขาว่า เฮ้ย กองทัพเราเข้มแข็งนะ เรามีศิลปะการต่อสู้ที่สืบทอดมาจากกำแพงวัดนะ เพื่อกลบปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้อง หรือเรื่องการเมืองภายใน การสร้างศัตรูสมมุติโดยดึงไทยไปเป็นคู่ชกเนี่ย เป็นมุกหากินที่เขาใช้มาตลอดครับ อะไรอะไรก็ไทย อะไรอะไรก็เสียม เพื่อให้คนของเขารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกัน โดยการเกลียดเราน่าสงสารนะครับ วิธีการแบบนี้มันคือวิธีการของผู้นำที่ไม่มีผลงานด้านอื่นจะโชว์ แล้วก็เลยต้องโชว์ปาหี่ตบตาคนดูแบบนี้ กลับมาที่ทหารหญิงคนเก่งคนนั้นอีกนิด ผมไม่ได้ดูถูกความสามารถส่วนตัวของเธอนะครับ การฝึกฝนร่างกายให้แข็งแรงขนาดนั้นเป็นเรื่องที่น่ายกย่อง แต่การที่กองทัพเอาผู้หญิงมาทำท่าทางเหนือมนุษย์ อัดผู้ชายตัวควายๆร่วงเป็นใบไม้ร่วงเนี่ย มันสะท้อนปมด้อยบางอย่างครับ มันเหมือนเขาพยายามจะบอกว่า ฉันเก่งนะ ฉันแน่ จนเกินเบอร์ ยิ่งพยายามโชว์มากเท่าไหร่ มันยิ่งดูปลอมมากเท่านั้น ลองเทียบกับทหารไทยเราสิครับ เรามีทหารหญิงเก่งๆ เยอะแยะ แต่เราไม่มานั่งทำคลิปเตะต่อยโชว์ปาหี่แบบนี้ เราฝึกยุทธวิธี เราฝึกการใช้อาวุธ เราฝึกการช่วยเหลือประชาชน นั่นคือหน้าที่ของทหารที่แท้จริง ไม่ใช่นักแสดงละครสัตว์ สรุปนะครับพี่น้องชาวไทย คลิปที่เขาบอกให้ดูไว้เสียมเนี่ย เราดูแล้วครับ และขอบคุณมากที่สร้างความบันเทิงให้เราในวันที่อากาศร้อนๆ แบบนี้ มันทำให้เรารู้เลยว่าเราสบายใจได้ครับ ถ้าศักยภาพของทหารข้างบ้าน มีดีแค่ท่าสวยกับปากเก่งในโซเชียลแบบนี้ คนไทยเรานอนหลับทับสิทธิ์ได้สบายๆ ฝากบอกไปถึงเพื่อนบ้านที่น่ารักนะครับว่า เอาเวลาที่ฝึกกระโดดม้วนตัว หรือซ้อมคิวบู๊เนี่ย ไปพัฒนาประเทศ ไปดูเรื่องปากท้องประชาชน หรือไปเก็บกู้ระเบิดที่พวกคุณฝังไว้ตามชายแดนให้หมดก่อนจะดีกว่าไหม อย่ามัวแต่เคลมอดีตจนลืมมองความจริงในปัจจุบัน เพราะในขณะที่คุณกำลังรำมวยโบราณ โลกเขาเตรียมจะไปดาวอังคารกันแล้วครับ และสำหรับทหารไทยหรือนักรบเสียมที่พวกคุณชอบเรียก เราไม่ต้องพูดเยอะครับ ผลงานเรามีให้เห็น ประวัติศาสตร์เรามีให้เรียนรู้ ถ้าอยากจะลองของจริง ก็ลองเดินข้ามเส้นมาดูสิครับ รับรองว่าไม่ได้เจอแค่มวยแน่นอน เดี๋ยวจะหาว่าเสียมไม่เตือน อ้อ แล้วถ้าจะทำคลิปหน้าของงานเนียนๆ กว่านี้นะครับ จ้างสตันท์แมนไทยไปสอนก็ได้นะ เราไม่คิดแพง ถือว่าช่วยสงเคราะห์เพื่อนมนุษย์ให้ได้มีการแสดงดีๆ ไว้ดูแก้เครียด สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปฝึกท่าหนุมานถวายแหวนไว้รับแขกก่อนนะครับ เผื่อข้างบ้านเขาแวะมาเยี่ยม จะได้ต้อนรับให้สาสม สวัสดีครับ